สวัสดีครับพบกับช่องสมาคม ชาแนล เหมือนเดิมกับ คลิป ที่แนะนำเหรียญ นะครับ ช่องนี้นะครับก็มีสาระ เกี่ยวกับเหรียญ นะครับไม่ว่าจะเป็นเหรียญ ติดลำดับ หรือเหรียญแปลกเหรียญหายากอะไร รุ่นไหนแบบไหนยังไงนะครับก็ทางช่องสมาคม ชาแนล ก็นำมา นำเสนอทำคลิปให้เพื่อนๆได้ติดตามกัน ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง เพื่อนๆจะไม่พลาดข้อมูลเกี่ยวกับเหรียญ เป็นกำลังใจให้กับทางช่องทำคลิปตลอดไป สำหรับคลิปนี้ มีเหรียญชนิดสิบบาทที่จะมานำเสนอให้พี่น้องนักสะสม ที่ติดตามช่องสมาคม ชาแนล มาโดยตลอด ได้รับข้อมูลในการสะสมกัน เหรียญชนิดสิบบาทของรัชกาลที่เก้า ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ในวงการเหรียญ นักสะสมในวงการเหรียญนะครับแนะนำมานะครับอีกไม่ กี่ปีข้างหน้า ปีลึกๆของรัชกาลที่เก้าเนี่ยก็อาจจะไม่พบเจอ เนื่องจากว่าทาง กรมธนารักษ์ จะเรียกเก็บคืนไปล้อมใหม่ ต่อไปก็จะได้ใช้ แต่เหรียญรัชกาลที่สิบเท่านั้น ดังนั้นถ้าเหรียญของรัชกาลที่เก้าเหลือน้อยลงหรืออาจจะพบเจอยาก ก็อาจจะมีราคา นะครับ ในวงการนักสะสม นะครับก็อาจจะมีการ ซื้อขายกัน เหรียญนี้ปีพศนี้นะครับก็เป็นปีพศที่ลึก พอสมควร นะครับ ฉะนั้นก็น่าจะเก็บ นะครับเพื่อ รออนาคต ในวันข้างหน้า นะครับ อีกพศหนึ่งนะครับที่ควร เก็บและควรสะสม ก็คือพศสองพันห้าร้อยสี่สิบ นะครับก็ติดอันดับท้ายๆนะครับแต่พบเจอได้น้อยณปัจจุบัน นะครับ อาจจะเป็นเพราะว่านักสะสม ต่างคนก็ต่างเก็บ นะครับ พบเจอน้อยมาก ใครมีนะครับพบเจอ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นปีพศสองพันห้าร้อย สามสิบห้าหรือพศสองพันห้าร้อยสี่สิบ นะครับ ให้เก็บสะสม นะครับให้เก็บสะสมเพื่อ ในวันข้างหน้า อาจจะมีราคา สูงขึ้น เกินกว่าหน้าเหรียญ นะครับฝากเพื่อนๆนะครับ ติดตามช่องสมาคม ชาแนล ให้กำลังใจด้วยการกดไลค์กดแชร์ นะครับกดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อนๆก็จะไม่พลาดข้อมูล ใหม่ๆจากทางช่องสมาคมของเราทำขึ้น นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝากไว้เพียงเท่านี้คลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ